สวัสดีนักวิจัยทุกคน กำลังเลือกไม่ถูกใช่ไหม ระหว่างจะตีพิมพ์งานในวารสารแบบเปิด หรือวารสารแบบเสียเงิน ดี งั้นเรามาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบกันดีกว่า จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น เริ่มจาก Open Access กันก่อน ลองนึกถึงวารสารอย่าง PLOS ONE MDPI หรือ Frontiers ดูนะ Open Access คือใครๆก็อ่านได้ ฟรี ข้อดีของมันคืออะไรบ้าง ทุกคนเข้าถึงงานวิจัยเราได้ ซึ่งอาจหมายถึงมีคนอ้างอิงงานเรามากขึ้น เหมาะกับงานวิจัยด้านสุขภาพหรือวิทยาศาสตร์ข้อมูล ที่ต้องการให้คนเข้าถึงได้เยอะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ค่าตีพิมพ์ Article Processing Charges หรือ APC อาจจะแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ต้องระวังวารสารคุณภาพต่ำหรือวารสารหลอกลวงด้วย เคล็ดลับ ลองเช็คคุณภาพวารสารใน DOAJ Directory of Open Access Journals ดูนะ ที่นี่มาดูวารสารแบบเสียเงินกันบ้าง นึกถึง Elsevier Springer Wiley พวกนี้เลย วารสารแบบนี้ต้องสมัครสมาชิกใครอยากอ่านบทความก็ต้องจ่ายเงินข้อดีของแบบนี้คือ มาตรฐานค่อนข้างสูง มีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพงานวิจัยที่เข้มงวด เหมาะกับงานวิจัยสำคัญเช่น ทางการแพทย์หรือวิศวกรรม แต่ก็มีข้อควรระวัง คนเข้าถึงได้จำกัด ถ้าไม่มีสมาชิกก็จะอ่านงานวิจัยเราไม่ได้ การที่ต้องจ่ายเงินอาจทำให้มีคนอ้างอิงงานเราน้อยลง เคล็ดลับ ถ้าอยากแชร์งานแต่ไม่อยากติด paywall ลองใช้ preprint archives อย่าง arXiv หรือ ResearchGate ดู แล้วสรุปควรเลือกแบบไหนดี ถ้าอยากให้คนเข้าถึงงานได้ง่ายนายและตีพิมพ์ได้เร็ว เลือก Open Access เลย ถ้าเน้นคุณภาพสูงและชื่อเสียงของวารสาร วารสารแบบเสียเงิน น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หรือจะเลือกแบบผสมก็ได้นะ บางวารสารมีทั้งแบบ Open Access และแบบดั้งเดิมให้เลือก สรุปสั้นอีกที Open Access เข้าถึงง่าย แต่มีค่าใช้จ่าย วารสารแบบเสียเงิน คุณภาพสูง แต่ต้องจ่ายเงินอ่านเลือกแบบที่เหมาะกับเป้าหมายของงานวิจัยเรานะ เคยตีพิมพ์งานในวารสารแบบไหนมาบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนนักวิจัยคนอื่นๆด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่